เปิ้ล นาครยิ้มแก้มปริออก้าได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนทีมชาติไทย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่มีแต่ความอบอุ่นและน่ารักอย่างมาก ซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวศิลาชัย เมื่อพ่อเปิ้ล นาครและน้องออก้าออกมาแจ้งข่าวดีว่าลูกชายได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยแข่งขัน jet ski ระดับโลกโดยมีข้อความร่ายยาวว่าถือเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวเราเป็นอย่างยิ่งที่การกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคม jet ski แห่งประเทศไทยได้มีจดหมายมาแจ้งให้ทราบว่าดช.นคราศิลาชัยได้รับเลือกให้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย เพื่อไปทำการแข่งขัน Jet ski World Final 2022 at Lake Havasu USA ในเดือนตุลาคมนี้ถือเป็นการแข่งขัน jet ski อันดับหนึ่งของโลกในรุ่น Junior Closed Course อายุ 10-12 ขวบซึ่งเป็นรุ่นที่อายุน้อยที่สุดในโลกป๊าเคยบอกกับครอบครัวว่าความฝันของป๊าคืออยากเห็นออก้าไปแข่งระดับโลกให้ได้เมื่อออก้าอายุสัก 15 หรือ 17 ขวบเร็วเกินคาดครอบครัวเราตื่นเต้นกันมากเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่สนามระดับโลกแห่งนี้ป๊าทำได้ 3 เหรียญทอง ซึ่งการได้มาในครั้งไม่ง่ายเลยต้องพร้อมให้ทุกๆเรื่องร่างกายการฝึกซ้อมอย่างหนักที่ต้องเกิน 100% ตลอดเวลาทีมงานทีมช่างและผู้สนับสนุนที่ดีที่สุดกว่าจะเป็นที่หนึ่งของโลกได้ครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตของเด็กชายออก้าครอบครัวเราไม่ได้หวังว่าลูกต้องทำได้รางวัลที่หนึ่งเหมือนพ่อขอแค่ลูกมีความสุขกับประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่นี้เราจะมาร่วมกันทำให้พี่ๆและทุกคนมีความสุขไปด้วยกันรอเชียร์กันนะครับพี่น้องชาวไทย